ครับสวัสดีครับผมผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนลนะครับวันนี้เรามีโอกาสมาแอ่วสวนผักนะครับอ่าสวนฤาษีสวนผักนะครับที่บ้านเมืองชุมนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปแอ่วบรรยากาศอ่าภายในสวนนะครับ อ่านี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมไอ อ่าไอสำลิด
สำริดคำเครือครับผม
สำลิดคำเขื่อนเนาะอันนี้เป็นเป็นสวนเกษตรอ่าแบบหมุนเวียนของเปิ้ลนะครับเป็นสวนเกษตรเล็กๆเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะ
น้อย
แอว แววแอวชมภายในบริเวณอ่าสวนนะครับ อ๋อตรงนี้ในแปลงนี่จะปลูกมะเขือส้มเมืองนี่นะครับ
นี่เป็นมะเขือส้มพันธุ์อีเปิดสันทรายกำลังออกใหม่
อ๋อ อีเปอร์สันไซกะ
เออพันธุ์อีเปิดสันทราย
อ๋อพันธุ์อีเปอร์สันไซเนี่ยนะครับนี่เป็นพันธุ์มะเขือส้มเนาะ
ส้มพันธุ์พื้นเมือง
เรากำลังได้ยินเนี่ยนะเป็นพันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมือง ก็จะกรอบ
<laughs> ครับในแต่ละจุดละจุดเนี่ยครับเราเป็นปลูกผสมผสานกันนะครับแบบพืชเศรษฐกิจหมุนเวียนเนาะอันนี้เป็นผักอย่างก็ครับ
อันนี้ watercress
watercress อีกอะ อ๋อนี่นะเขานึกว่าเป็นต้นหญ้าว่ะไหนนะ
ใช่ครับ
บัจจัยต้นหญ้าเนาะ
อันนี้เป็นผักที่อัน
อ๋อ
สามารถปั่นทำน้ำคลอโรฟิลก็ได้
อ๋อปันอันนี้ก็เป็นปันทำน้ำคลอโรฟิลอีเนาะ watercress อีเนาะ
Watercress
กินดิบๆได้เลยมันก็
ดิบก็ได้เป็นผัดกับกับลาบกับน้ำพริก
อ๋อนี่นะครับ watercress นี่เนาะเป็นต้นเอเนาะ เออเดี๋ยวเขาต้องขอไปเห็นสักน้อยแล้วนี่นะ
ปลูกในกระถางก็เป็น
<laughs> ทำน้ำคลอโรฟิลได้นะครับต้นนี้นะครับ
ใช่
อันนี้คือผัก
โอ้ยเล้ง
ผักปอยเล่งเนาะ
เป็นผักขมจีน
ผัก อ๋อผักขมจีนนะครับใบมันจะเป็นอีเนาะ เอาไว้อย่างครับ
อันนี้ได้พัด
ไว้พัดเนี่ยกะ
เป็นผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อ๋อพัดกินดิบก็ได้เนาะ
แต่ส่วนมากจะไปกินดิบเพราะว่ากินดิบมันจะมีสาร
อ๋อ อันนี้ต้องเอาไป
ใส่ยาในอย่างเงี้ย
ครับ ต้องเอาไปทำให้สุกก่อนเนาะผักตัวนี้นะ
พริก มะซุป ผักลวก
ผักโปยเล้งเนาะ โปยเล้งหรือผักขมจีน
ถ้ากินดิบมันจะมีสารพิษ
อ๋อ อ๋อต้องเอาไปทำซุกก่อนนะครับผักนี่เป็นเป็นว่าต้องเอาไปทำทำซุกก่อนนะครับ
เยอะ
อันนี้เป็นต้นเพี้ยฟานเนาะ
เปรี้ยวฝา
เป็นผักกับลาบนะครับ
ผักกับลาบขมเรียวอ่ะ
อ๋ออันนี้มีดอกแล้วเนาะ
ขมเรียว
ขมเริ้วเลยนะ
ใส่แกงอ่อมก็อร่อย
โอ้นี่ให้กับลาบกับซานี่เนาะ
เวลาอยากแกงอ่อมเขาก็เด็ดเด็ดเด็ดไว้ใส่น้อยมันจะขมอร่อยขมหวาน
แกงอ่อมก็ได้กะ อ๋อถ้าไผ่มักขมเนาะถึงต้นนี้เลยนะเพี้ยฟานนี่เนาะ
เออเอาไป เปรี้ยวฝาน
กำลังดอกงามเลยนะครับ อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นต้นเบญจรงค์เนาะดอกจะงามขนาดเลยนะครับ
เป็นจะลงหรือออมแซบ
ฮะ
ออมแซบ
ออมออมออมแซบอีกอะ
ออมออมแซบ
ออมออมออมแซบไอ้เนาะ
อ่าเป็นชื่อทางการคือเบญจรงค์
อ๋อนี่เป็นออมแซบนะครับ คือเบญจรงค์มันก็
ทำน้ำคลอโรฟิล
อันนี้อันนี้คือเอาทำน้ำคลอโรฟิลกะ
ทำคลอโรฟิลก็ได้หรือว่าเอาอันเป็นผักกับผักจิ้ม
อ๋อ เอาผสมกับผักทำตัวนึงได้เนาะ
ได้หมด
อ๋ออันนี้เป็นว่าเอาทำน้ำคลอโรฟิลได้นะครับกับ
ทุกอย่าง
ผักแฮมเบอร์กี้เนี่ยนะครับเพราะว่ากินสดได้ นะครับ สวยงามเลยนะครับ มันเหมือนดอกไม้เลยนะครับ เราจะให้ดูนี่นะครับเนี่ยครับมันคือพอพอเนี่ยก็คือดอกไม้เลยเนาะ อ๋ออันนี้นะครับอันนี้เป็นต้นบะม่วงหาวเนาะมะนาวโฮมันก็
ม่วงหาว อ่าโหเออ
อ่ามะม่วงหาวมะนาวโฮนะครับ
ม่วงหาวมะนาวโห
อันนี้กำลังดอกนะครับ จะเอาลูกประมาณเดือนไหน
ยา เดือนประมาณสิงหา
อ๋อประมาณสิงหานะครับ อ่าต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮนะครับ
เป็นยาฆ่ามะเร็ง
อ่าเพิ่นเป็นยาฆ่ามะเร็งเลยเนาะกินดิบๆนี่เนาะ
ฆ่ามะเร็งเลย สดๆเลย
กินสดๆเลยเนาะ
หรือปั่น
อ๋อปั่นก็ได้นะครับครับทางหลังนี่ก็เป็นผัก
ปั่นก็ได้
ผักปังเนาะนี่เนาะ
นี่ผักปลูกก็เตะ
อืม ผักครับ
ปลูกง่าย
ผักปังเนาะ
กินง่ายเป็นยาบำรุงกระเพาะเป็นภายในโรคกระเพาะนี่กินไปเลย
อ๋อ ครับอันนี้นะเนาะ
คั่วคั่วใส่น้ำคั่วคั่วคั่ว
ถ้าไปเป็นโรคกระเพาะไอ้นะ โอ้ที่ดอกเนี่ยเนาะ
ต้องแกงนะถ้าแกงบดีต้องคั่ว
ครับดอกกำลังงามเนาะเอาแกง
สุดยอดเลย
แกงไส้จิ้นส้มเหรอ ครับอันนี้จะเป็นเป็นขวดเป็นขวดเนี่ยครับมันคืออย่างครับ
คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อ๋อเป็นจุลินทรีย์เนาะ
แต่สำหรับเอ่อ ใส่ผักหรือว่าเอาราดอันแปลงผัก
อ๋ออันนี้ทำเองนะก็
ทำให้ ทำเอง
อ๋อนี่อันนี้จะทำเองนะครับอันนี้เป็นจุลินทรีย์
บ่ต้องได้ใจปุ๋ย
ที่เอาใส่ผักเนาะเอาพ่นพ่นเป็นยาฆ่าแมลงก็ได้มันก็
อันนี้เป็นปรุงไนโตรเจนทำให้ผักสวยงาม
อ๋อเอาไปทำให้ผักสวยงามเนาะอันนี้นะครับเป็นจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
อ่าสังเคราะห์แสงนะครับทำเองนะครับ
ทำเองประหยัดปุ๋ยตัวเอง
ครับส่วนนี้มันพื้นที่ประมาณแต่ใดครับ
แต่ถ้ารวมถึงบ้านมันมีอยู่หนึ่งงานกับ สี่สิบหกตารางวา
อ๋อ หนึ่งงานเนาะสวน
ทำจริงๆก็คงประมาณงานเดียว
อ๋อเนี่ยนะครับบริเวณภายในสวนเนี่ยเนาะ
หรืออาจจะมาถึงเออประมาณเนี้ย
ครับอันนี้ปลูกแบบผสมผสานเนาะ
ครับ
มีหลายอย่างนะครับ
ศูนย์สารศูนย์อานทุกอย่างผสมผสาน
ครับศูนย์กันหลายอย่างนะครับ นะครับบะทั่วก็มีเนาะ อันนี้กระทั่วนะครับ ทั่ว ฝักยาวเนี่ยครับเนาะอันนี้เก็บไปพองแล้วเนาะ
อันนี้เก็บหมดอายุละ
เก็บไปพองก็มี มันจะผสมกันนะมันมีบะเขือเนาะเนาะ ครับมะแขวงส้มไงมะบะเขือส้มครับมะแขวงส้มเนี่ยนะครับ
มีบักเขียส้ม เขียเปียกพันธุ์พื้นเมือง
อ๋อเนี่ยนะเนี่ยบะเขือส้มเมืองเนาะ บะเขือ
กิโลยี่สิบบาท ความอร่อย
อืมอร่อยนะบักบักแข้งส้มหรือบักเขือส้มเมืองเนาะ
แมงบ่มิด เสือส้มเมืองแมงมีกลิ่นพันนี่
อืม
ปลอดภัยปลูกไปเถอะ
ผักนี่ผักจีเนาะ ผักชีนะครับนี่ดอกผักชีนะครับ
หลังนี้มันเป็นดอกดาวเรือง
ตรงนี้เป็นบริเวณตั้งหลังบ้านเนาะ
หลังบ้าน
อันนี้ตั้งหลังบ้านอันนี้อันนี้จะเป็นสร้างอย่างฮะ
อันนี้จะปลูกอ่าไอ้บะน้อยหรือบวกเหลี่ยม
อ๋อ
กำลังปลูกใหม่
ปลูกบะน้อยจะปลูกกำลังจะปลูกใหม่นี่เนาะ ครับแซมด้วยดอกไม้นะครับ
ดอกดาวเรืองนี่ไว้กันแมลง
ดอก อ๋อนี่นะครับดอกดาวเรืองนี้เนาะ
กันหนอนกันแมง
กันแมลงกันนอน
ก็ขายก็ได้
ครับ
<laughs> ไป
นี่ก็เป็นผักเนาะ
ขายก็ได้
ต่างๆนะครับ
กันแมงได้ดีที่สุดคือไม่ต้องใช้ยา
อ๋อดอกดาวเรืองนี่เนาะ
ดาวเรืองกันหนอน
ครับเอาไว้กันหนอนอันนี้ค่ะที่ปลูกใหม่เนี่ยเนาะ
กันหนอน ที่ปลูกใหม่กำลังออก
อ๋อกำลังออกนะครับผักกาดกำลังงามเนาะ
วันนี้ใจแก่พี่ไก่อย่างเดียวครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อ๋อนะครับเป็น ปลอดสารพิษอยู่เนาะ
อืมจะบัใจอันยา
ครับ มันจะยานะครับ
ปล่อยมันธรรมชาติของมันเวลามันตายก็ปล่อยมันลกทิ้ง
อ๋อ
ทำลายเหี่ย
ครับ
ไอ้ต้นที่มันอยู่ก็คือมันมันหลอดเขาก็ทิ้งต้นหลอดหลอดไว้
อ๋อเป็นเกษตรแบบเหมือนเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับเนาะ
แบบแบบนี้เอง คือบ่บ่ได้อัน
ตัวนี้นะ
เจาะจงใจยาม
ครับอ๋อมาได้ใช้ยาเนาะ
บ่มุ่งหวังกับมันต้นใดที่มันหลอดแข็งแรงเขาก็เก็บ
ครับ
เก็บไปเหี่ย
อ๋อนะครับเขาก็หันคนเป็นอ่ามาเอาจากเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าแวะมาเอาผักเนาะ ผักเออผักปลอดสารพิษมานี่นะครับ อ่าตรงนี้นี่จะเป็นบะเขือนะครับเนาะ
เขียวกรอบ
อ๋อเป็นบะเขือกรอบนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นบะเขือนะครับ
พันเขียว
อ๋อพันธุ์เขียวเนาะผมหั่นพันธุ์ตัวนี้มันจะ ยาวๆด้วยนะ
เขียวคางกบครับอันนั้นเป็นพันธุ์ไอ้เขียวลิงยาวๆนะ
อ๋อเป็นพันธุ์บะเขือลิงเนาะนี่นะนี่หน่อยนี่เนาะ
ไอ้ลิงไอ้เขียวลิงจะเป็นสีม่วงๆแล้ว
อ๋อเป็นสีม่วงๆหั่นเนาะอันนี้อันนี้จะเป็นพันธุ์อ่าเป็นตัวเนี้ยเนาะ
ม่วงๆนะ อันนี้เป็นพันธุ์เขียวไต่เขียวคางกบ
อ๋อ อ๋อ
เขียวกบ
ครับเขียวคางกบนี่เนาะ
เขียวลายกบ เออเขียวลาย
เป็นบะเขืออันนี้สีม่วงเนาะ
เขียว เขียวเปราะม่วง
บะเขือ
เขียวเปราะสีม่วง
เปาะสีม่วงไงกะ
ตอนนี้ขายดีที่สุด
อ๋ออันนี้เหมาะเนาะสีมันงามนะ
ได้รับความนิยมที่สุดเลย
ครับเป็นนิยมกินกันเนาะมันล้ำเนาะ
นี่เป็นพระเอกละ
อ๋ออร่อยเลยนะ <laughs> พระเอกใน
พระเอกอร่อยที่สุดพระเอกในสวน
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นกะหล่ำนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เป็นกะหล่ำที่ปลูกอ่าภายในสวนในบ้านนะครับ ครับตรงนี้เราอยู่บริเวณอ่าโซนหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เป็นหัวเนาะหัวยังเป็นหัวไม้ไผ่สวยงามอยู่เนาะ
พัก
นี่ผักอย่างครับ
อันนี้หัวใจนี่เนี่ย
อันนี้เป็นหญ้าเนาะอ๋อเขานึกว่าเป็นผักเนาะ
เนี่ย ใจเนี่ยวันนี้เที่ยว
อ๋อแต่บัได้เพลเรือ
วันนี้เที่ยว ไปพักเสี่ยว
<laughs> อ่ามูนั่นแต่แต่มูนั่นเป็นผักเนาะ
พักเสี่ยวตำลึง
อ๋อเป็นผักนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม
ปุ่นก็มีพักยานาง
อ๋อซุ้มหน้าบ้านนี่นะครับ แล้วก็อัน อ่า เดี๋ยวเขาจะเดินไปพอทางนั้นนะครับ
อันนั้น
โอเค อันนี้เป็น ซุ้มกระทกโลกนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นคือปลาพอบริเวณโซนหน้าบ้านนะครับ
กำลังออกใหม่
ที่เป็นปลูกผักต่างๆนะ นะครับ อันนี้กำลังลื้อไปห้องก็มีเนาะ
ครับกำลังลื้อก็มี
ครับ อ๋อกำลังลื้อก็มี อันนี้เขาคือดูสวน อ่า ที่เป็นเป็นธรรมชาติแล้วก็ผักต่างๆเนาะวันนี้ผักหมดเนาะ
ผักอย่างผักยานางผักเสี่ยว
อ๋อ มีผักหลายอย่างนะครับ
แล้วก็บะห้อยเนาะ
ครับ
เป็นมะละพื้นเมืองมะละเก่า
อ๋อครับเนี่ยครับ มันก็ปลูกไว้ผสมผสานกันนะครับ
มะเขือบะเขือ
อ๋อนี่นะครับ นี่มะระขี้นกเนาะครับ วันนี้เรามีโอกาสอ่ามาแอวสวนฤาษีสวนผักนะครับเนาะที่บ้านเมืองชุมนะครับ
บ้านเมืองชุมครับ
อ๋อไอ
ไอ้สมฤทธิ์คำเครือครับ
ไอสมเด็จคำเครือที่บ้านเมืองชุมเลยวัดมาน้อยหนึ่งเนาะ
นี่วัดมาหน่อยหาง่ายครับ
ครับเลยอ่าอ่าเลยสะพานมาก็อยู่ทางขวาแล้วนะ
ประตูไม้ไผ่ มีประตูไม้ไผ่อยู่
ครับมาจาก อ่าจากเมืองชุมมาจากวัดนะครับเนาะเราก็พาข้ามสะพานมาก็สี่ห้าหลังก็ถึงบ้านไอ้สมเด็จแล้วเนาะ
หาง่ายง่าย
วันนี้เขาอ๋อหาง่ายเขาจะมีเอ่อจะมอบนะครับ วันนี้จะมอบผักนะครับเนาะ ผักคืออา อ่าไว้ไว้ปลูกนะครับครับผม อันนี้นะครับเป็นผัก อ่า ไปปลูกเอ่อ สร้างความสวยงามให้สวนนะครับ
พักริมไปปลูกคำเสีย
อ่า
<laughs> จะทดลองปลูก
<laughs> ครับทดลองปลูกเนาะครับ ครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่าชาแนลนะครับอ่าปากินปลาแอลไปเลยสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
พัก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณไอ้สมฤทธิ์นะครับนะคำเครือนะครับฤาษีสวนผักนะครับ
<laughs> จะปากันไว้โอกาสหน้า
ครับผม
ลงจากเวทีนางสาวเจียงไฮ้ เธอก็เริ่มเปลี่ยนไป อยู่ในสังคมต่างกัน ลืมอายอยู่ ก่อนเคยได้เป็นแฟนกัน ได้อยู่เมืองกรุงสุขสันต์ ลืมวันก่อนขึ้นเวที ก่อนขึ้นเวทีนางสา วเจียงไฮ้ เคยสัญญากันไว้ จำได้ก็น้องคนดี ว่าจะบ่ลืมความฮักสองเฮาเคยมี พอได้เป็นเทพี